สวัสดีทุกคนผมแค่แวะมาบอกว่านี่เป็นแค่ความมันเล็กๆที่ผมตัดมาจากสตรีมสดของผมเท่านั้นเองซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใครสามารถมารับชมได้ที่ Twitch t v s l f i f a t h a i l a n ทุกวันเวลา2ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผมไปละเจอกันผมว่าฮาแลนด์มาที่บอกเวสแพงเกิรเสียดายตัวต้องเข้าใจกันนะเรายังไม่รู้เลยว่าเดือนหน้าที่ปุ้ยจะยังมีใจเล่นอยู่ไหม <laughs> ชนะ4จาก10ถึงเข้าได้ไปเล่นในไฟนอลชนะ4จาก10แล้วครับเอาแค่4ใช่มั้ยครับคัดได้แต่สุ่เจอทุกดีวิชั่นนะครับโอ้โหสู่เจอทุกดีวิชั่นเ,เลยเหร<ข>อแม่ขอดูวันล็อบบี้จีผมไม่เจอแบบนี้ทุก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 เกมอะ ดยี S <S <an other> แล้วเราก็กดว,วอมเหอนปะวะแม่อม,อมเวอร์ไม่มีเลยผ <S an other> มพยายา <HHH> <S an other> มออจะกดท่าเมื่อคืนเนี่ยบอกมันมันมันเนล่นปุ่ม้ไปหลังหน้าอีกแล้วอุ้ยตัวผมมันไม่มีตัวเลยวะเฮียมันยืนยังไงวะเนี่ย น้ oh, Elliot, อยกี่าสน้อยกว่น้อยกว่าสโอ้โอ้ต้องเน้นสุดชีวิตเด้ยว่ะเกม โอ้ย yeah. คือตะเคียนมันแบบมันวิ่งตามไม่ทันแล้วกอคือวิ่งตามไม่ทันอ่ะค min ือแบบว่าก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่เป็นว่าวิ่งตามไม่ทันอ่ะเฮ้ยเอเลียสจ่ายบอล โอ้ยเอเลียสผมไว้แลได้เอเลียสเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเหมือนมันติดนิสัยที่เลี้ยงอ่ะแต่คิดม่าสวิตตัวผู้เล่นได้ผมห่วยแล้วแหละโดนไล่เยี่ยไรเนี่ผมพุ่งพลาดนะเอเลียสผมเล่นเอเลียสผมเล่นมาไตร่ตรองอะไร่มาเอามาประตูนี่ก่อนเหมือนเดิมตั้งใจอย่าเพิ่งเสียเพิ่มตั้งใจอย่าเพิ่งเสียเพิ่ม มันต้องไปกันยังไงดีมันต้องกันอย่างไรดูดีเ really ข้าบนลไม่โดนหรอโอ้ไม่กอดมันต้องกันยังไงเนี่ย really แต่พี่ไม่ไหวหรอกว่ะหลังจากนี้โอ้โหผมไม่ไหวอ่ะเราต้องเล่นเพื่อเพื่อเอานั่นอย่างเดียวแล้วเพื่อพายายามอะ่ะ all practice pays the He's here. in Son? off. Oh! อะไรดีอะผมไม่ได้ปั่นด้วยแหละเพราะตะเกียบผมว่ามันก็น่าจะตึ้มเข้าไปได้เลยอ่ะตะกี้ผมไม่ได้ปั่นนะเว้ยเหน็บจังวะผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ดีหน้าไม่ได้ปั่นด้วยแหละเมื่อกี้แต่คือแบบแม่งก็จ่ออยู่นะจริงเขาเหลี่ยมก็น่าจะได้อยู่แล้วโอ้๋อแต่ผมกลัวตอมันตุ่มเงี้ยผมแต่ผมกลัวตเป็นตุ่มผมกูโดนคือตรงเป็นตุ่มปะแต่ยี่มันตีเอะเลยนะว่ายดอ่างสวยง เชีย่ยปันทองไบซอนเฮึงมินแต่ลูกเกมมันไม่ออกมากับผลสกอร์เรทไมไม่าไหร่นะเอ้ยไอ้เหีย่ยมาก่อนลูกนี้อีฟุตบอลไปโอ้แพ้ได้หนึ่งแต้มชนะได้สี่แต้มแล้วคืออะไรอ๋อรางวัลรางวัลเอ้ยเอ้ยดีนะโอเคโอเคโอเค มันยังมีของรางวัลให้กูด้วยหรอโกเพเยอร์แพ็คจัมโบ้พรีเมียมโกแพ็กเฮ้ยดีอยู่นะเอาสักเอาสักเอาเอาแพ็คนี้มาก่อนนี่ครับผมถ้าเกิดว่าเราชนะเราได้แพ็คนี้ใช่ไหมปาหนักใจมากกกหนักเฮ้ยมันมันมันมีแต่คนในทีมแบบเนี้ยมันมันมันรวยกันเหรอวะมันหาง่ายหรอ โอ้ม oh, oh, hey, ันควรได้มันควรได้พี่ชายไอ้แต่ได้ออกไปก่อนประตูหนึ่งหรือก็โอ้โียิงไม่ดีด้วยไม่ได้อะไรปีเตอร์เช็คหรอก โอ้โหมันจ,มจ่ายผมเจอตัวครับโอ้ผมจะให้แบทมันจ,มจ่ายผมผิดตัวครับโอ้ยมันเร็วชิายเลยขันเส้นแต่ตะกี้คือจะว่าผมพลาดคือผมน่ะพลาดหรอกแต่คือผมจะบอกว่าบอดมันพลาดอ่ะ <c ười> ไม่ไหวว่าแบทั่วนขันเส้นดีดานมันรั่วมากเลยอ้า มันรั่วมากเลยทำไมหลังผมรั่วจังวะมันโดนแทงมาเป็นหลุดแล้วนะผมเจ้าอะไรไปไหวอะ <ver> น้องกูจะไปสู้ได้ยังไงอะมันปลุกมันจ่ายกันแบบนี้โอ้โหเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะโอ้โหอย่ามาแกระเด็นแบบนี้สิเขาอยากจะเตะบอลมั้งอะดุกกองหลังผมคือแบบว่าบอลมันสกดัดได้แล้วนะ ว่าผมต้องไปเล่นไรโวลก่อนแหละดีละไอ้เหี้ยบอลมันสกัดได้นะแต่มันยังอุตส่าห์ไหลไม่เข้าตีนผู้ต่ดสู้นับแนบนับแนบ,นบ,นบแล้วมันก็ยิงเข้าไปเลยเนี่ยถ้าเป็นอยา่างฟูดีนองฟูดีนาอะไรเงี้ยก็จะทำได้ถ้าแย่งเขาจากที่ยิงออ อ๋อมากว่าลูกหนึ่งนะมากว่าลูกหนึ่งโอ้โหเสียบอลเลยโอ้ยเอ,อสวยสวยไอ้เรื่องอะไรอะเ่อะรอะเออแต่เมื่อกสกัดได้สวยมากเฮ้ยมันล้มตัวสก,กัดได้สวยนะเฮ้ยพอจะคัดแบตแต่ว่าไอ้เหี้ยตัวนั้นผมทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ว่า โอ้โออยูเซบิโออะเรียบร้อยจีงจิงจ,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 งจริงจริงจีิงไม่จริงจริงมันเหมือนมันเกมยิ่งแข่งคุณดูซีดาร์เลยผมไม่เคยผมไม่คิดว่าซีดาร์เป็นตัวใหญ่ขนาดนั้นนะในความทรงจำผมอะอะในความทรงจำผมซีดาร์ตัวไม่ใหญ่ขนาดนั้นเว้ยดูดิคุณดูตัวซีดาร์นี่ใช่หรอวะ ซีดานมันตัวไม่ใหญ่ขนาดนั้นนะเว้ยหนาไปเลยเอิ่ซีดานมันไปโดมสเตียรอยมาเหรอมันไม่ได้ขนาดนั้นนะเว้ยโอ้พี่ไม่ได้อ่อนตัวมากมากผมไม่ได้อ้างอะไรนะครับผมตัวสู้ไม่ได้ด้วยแล้วก็ผมก็ไม่ได้เก่งกว่าเขาด้วยแค่นั้นเองอรัเราไม่รู้ดีกว่าทีมกูฎต่อสู้อะรู้ไหมเดี๋ยวเรากลัวรู้ไหมโอ้โหแม่โคตรท่อย่างกันจรวดอันดอนเซโรซินสก โอ๊ยทำไมทัวนี้มันเล่นแปลกๆวะมันจะเล่นบอลหรือจะเล่นมวยวะฮะมันจะไยไฟหัวโอ้ตรงกลางอ่ะพลาดเลยทำไมสายแบบอ๊ย มา Good build they try New อบินโอ้ยเอะอยากจะหลอกจริงเลยเพราะว่ามันคิดว่ามันจะคิดว่าผมมันมน,น่าจะถอยไงเม่อกี้ เราอยากจะหลอกยิงแต่เอ้าโผพีหน้าไอ้หน้าหข่าวเดียพีหน้าหีมึงจะวิ่งถอยไปทำไมวะต้องซัดไปเลยครับผมบาวเบเดเต็มข้อไปสวนมาลูกนี้ เอา้อจาจะให้แค่นี้เฮเอเลียสไม่ไปนู้นเลยเกมโอ้โไอ้เหี้ย่โอ้ my god จริงยังไงอะแลบบอกหรืออะไรคิดมันจริงมันจลวดเลยจริงมันจลวดเลยคิดมันกวทุกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ,นะคือแบบนาทีนั้นคือแบบกองหน้า สำหรับผมคือกองหน้าจังหวะน,นั้นคือต้องยิงไงน,นั่นเองครัเฮ no <good> ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรง่ายเกินอ่ะง่ายเกินง่ายเกินอ,อ้หุยสวยโอ้หป้ายตีนสมาธิสมาธิ Very attractive passing sequence. Trying to take their no time, but not enough care on the ball. Goal. In with a chance. Can they keep it? And a goal. And it looks easy when you can put them away like that. Hey. Goals in plentiful supply. 1-1 currently.

แพ็กราชาไม่น่าไหวแพ็กผมไม่โควนรั่วเลยอะทั้งสองฟัอนะทีนี้ผมมาแล้ววินแรกเฮ้ยเราได้หนึ่งแพ็กแล้วโอเคเราได้แพ็กแล้วใช่ไหมครับเราเหลืออีกเราเหลืออีกหกแต้มแล้วได้อีกหนึ่งแพ็กโออีกแพ็กหนึ่งนี่ยากเลยนะนี่ไงฟิวเจอร์คลับสตาร์ซิ r เวอร์ฟิวเจอร์สตาร์ซูเปอร์ใจแอนด์แพ็กอินคลูดยี่สิบห้าแรโกไอเทมไฮเออร การันตี5ตัว87 Higher Also t r e e Future Star Player Pick โลนนอคืออะไรวะโลน Pick One of Two All for Ten Match ฮะมันมันการันตี3 f u ฟิวเจอร์สตาร์แต่ว่ามันเป็นยีมเหรอแต่คือมันมี87 5ตัวกระโปงไมนเนี่ยดูเลทนะพี่อาร์ถู f ฟิวเจอร์สตาร์70%เลยเหรอไอค้อน8.1%เอ้ยมันเยอะนะมันให้เยอะนะ70% เนื้มฟิวเจอร์สตาร์เจ็ดสิบเปอแล Future Star ้ว f u อร์สตาร์ไอคอนแเปโอ้ยเก้าสิบบวกเก้าสิบบวกสีเลยเหรอนิดหน่อยนิดหน่อยนิดเดียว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 น,ดเ,ดยวนดเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บนิดเดียวไม่เจ็บแต่เราต้องไปเขียนอพเซี่ยนมนี่ไงฟิวเจอร์สตาร์ซีดานซิโก้ลิโอโดเบคแฮมบักคาบาชาเหละครับพารเมอร์ฟูโยเน็ตเวด คัตูโซ่โกโก้ฮอยลุนนินาโกวิลเลียมแลเมกะแพ็คมาจากไหนไม่รู้เนื้อผมสามสิตัวออลโก้ออลแล84การันตี83การันตีมาเลยเฮ้ยอินฟอร์ม ก็ฮะก็ไม่เลวนะก็ไม่เลวนะไม่เลวนะครับแต่ทำไมมันเป็นผู้หญิงทั้งสองคนแหละไม่เลวนะอุ้ยไม่ซ้ำาลยพอดีเราได้88อาหารแน่ละ่นะนี่ครับผมส่วน87ทําบไมมันมีดาวข้างบนแชทถ้ามไม่มีดาวข้างบนดาวพลังคืออัพพลังจากการ์ดเก่าเยอะครับ ออกค่าพลังอัพพิเศษเพิ่มขึ้นมาขอดูหน่อยดิโอ้ลิงยากว่ะย่ออย่างเดียวนะดูทรงแล้วเนี่ยดูทรงแล้วย่ออย่างเดียวอะห้าฟุตห้านิ้วนี่ครับผมเป็นกองหลังห้าฟุตห้านิ้วนี่ครับผมแปดสิบสี่สี่ตัวไม่มีฟีเจอร์เลยว่ะเฮ้ยอเล็กซานเดอร์อาโน่เฮ้ย เขาสวยอยู่ได้86อเล็กซานเดอร์อาน์โหสตัดมันชวนย่อยมากๆเลยครับสตัดมันชวนย่อยทีมากมากเลยครับเราเปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้เปิดมันอีกนะครับผม85สองตัวเปิดเลยครับมาเลยโคโอ้ยโหฮะวารันโอ้โห,โห,โห,ลโหเลนด่ดเฮุ้ยมากับ โอ้ซิเมนคูด882ตัวคุ้มจัดคุ้มจัดจัดเลยครับผม80เฮอร์2ได้882คุ้มจัดจัดเลยครับออ้อีเลนัาซ้ำบอว่ไม่ซ้ำเลยครับผมสวยงามเลยครับผมอืม84เอ่อหนึ่งแลโก84หนึ่งนะฮะอังกฤษประตู โอ้โหป๊อบนิคป๊บแปดสิบสี่อย่างอยก็ตรงเลยบนะครับผมไม่ซ้ำอย่างอยก็ไม่ซ้ำหมดไดยังอะแพ็กดีๆอ่ะนี่ไงแปดสิบสี่หนึ่งตัวแม่มันไม่ออกมาเป็นแบบฟิวเจอร์ไลซิ่งเอ้าองกิริเอ้ยนิ้วหูอีกอะพออ้นะครับผมอืมหุยอ้อย 83ดสิบสามสองตัวเนื้อผมเอามาด้าเอามาด้าใช่ไหมฮ De Jong, De Jong เฮ้ยได้ยงได้ยงทองเอออยากใช้อยากใช้อยากลองอยากลองใช้อยากลองใช้ได้ยงทอง ong, อยากลองใช้ครับเอออยากลองอยากลองที่ว่าเก่งอะ่ะเอออยากลอง ได้ยินว่าเก่งนะอยากลองใช้ดูอุ้ยได้หมุนเลิ่มานดะ้วยเนี่บผมสวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่อยากลองใช้ดูนะฮะเอออยากลองใช้ดู82 2ตัวเยอรมันเออดีดีด,ดีแปลกๆไปอะไดีละแปลกๆไปดีละโอ้โหเรียเกง้งนะครับผมดีละแปลกๆไม่ซ้ำนะครับผมไอ,อ้เนี่ยนักลัดน,นักลัดอ่อนไม่พัดเลยว่ะ นักล่าไม่อ่อนไม่พักเลยมึงยาวเปล่ามึงยาวกูเปล่าผมทักไว้ก่อนเอากูาเปล่าเอากูาเปล่าน้อง <c oughs> นอ่อนไม่พักเลยสามโกสามซีเวอร์สามแลนด์สโกโปโตเกตอ่าดาโลมาเฮ้ยมาจริงดาโลมันไม่ซ้ำแต่รันมาได้ครับ แปดสิบเตัวเ oh. อลิเซนโอาด้วยอืม hmm. ไม่ซ้ำเอลิเซนไม่ซ้ำป้าผมว่าเราลุยเลยดีกว่าแชปเอายังเอายังเอายังครับฟิวเจอร์สตาร์สุ per giant ยี่สิบห้าเลโก้เพลเยอร์แปดสิบสี่ขึ้นไป การันตี8ป5สิบเจ็ดห้าตัวโอ้ยมาลุยอัพเฮ้ยไปแย่แล้วแย่แล้วกูแย่แ,ยแ,ยแยล้วกู はあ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  พามันเช็คไม่ได้อยู่แล้วผมหมายถึงว่านี่มันอันเทร์เดเบิลเนะครับผมคุ้มเลดเยอะๆมากพร้อมทำไอคอนปาเลโฮเอ็นคุณคู่แจ็คกี้ลิทเพราะว่านี่คือรวยส่วนตัวแต่ฮาแลนด์นี่บอกเลยว่าศูนย์หน้าโน .1 นันอตอนนี้ของเราเนะครับผมเชียร์วิฟฟูดสามสกิลฟุตสกิลมุสสามนี่คือแบบมันต้องวิ่งตะพื้นตะพืน้นอย่างเงี้ยใช่ไหมวิ่งบึ๊ดบึ้ดบึด้ดแล้วก็ขู่แบบปึ้งหาช่องยิงแม่งก็โกงแล้วพี่รอยิงโอ้ยเล่นยากโอ้ย าฮาแลนด์เล่นยากตัวอื่นก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะครับผมแต่ผมพูดตรงๆเลยว่าขอไปลองฮาแลนด์ก่อนนับหนึ่งตอนนี้คือสถิติเรามาดีนะฮะคัดุดแชมของเรานะครับผมเล่นมา5เกมชนะ1แพ้สแต่ว่าทีมเราดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วนะแจ๊ดดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับผมเรามีฮาแลนด์พ่อหนุ่มพลังเกนจินเขยา่าพื้นๆแล้วก็ได้เดยองนะครับผมที่แม้แต่เทนฮาร์กก็ยังไม่ได้แต่กูได้มาแล้วก่อนเทนฮาร์ นะครับผมส่วนกองหลังก็ยังแบบเฮ้ยแต่ก็เฮ้ยที่แอคูลิมมันก็มีฮาวแนมันก็กลัวเรามันกลัวเราวะมันก็กลัวเรา pattern way <Fuji. S 1> <c oughs> to the Eleon. los... ไปเลยสบายสบายมาก่อนหนึ่งลูกมาก่อนหนึ่งลูกโดยยอเรนเต้ ไป,ไปเบาไปดิเออจอลินเต้มันเป็นแบ็กอย่างเงี้ยเบาร์ไปดิ โวฮาแลนด์ปัน่นแบบปั่นขวานะครับอย่าไปใช้อีกนะคยังมึงอย่าทำแบบนี้อีกนะอย่าให้อย่าให้มีคัดีสองนะไออย่าให้มีคทัทีสองฮาแลนด์ปั่นขวาวิวเลยโอนาันอากูโอ เรากำลังโดนบีบนะฮะใจเย็นครับเขาก็เล่นได้อยู่เหมือนกันจะได้เก่งแมนเดิกาล์มาฮารนปะทะฮาแรน โอ้โหเฮี้ยมันเหมือนอยากให้ผมโดนยิงวะรอบนี้โคนี้อะไรครับมันเหมือนอยากให้กูโดนยิงอะไปกี้คือผมตัดบอลดีมากแล้วนะสอนะ

โอ้โหจ่ายอย่างเกียเลยอะอุ้ยเฮดสวยวิ่งแต่เขาก็เล่นเกมเพจนเขาลวนเองรโอ้ยแม่จ่ายก็ไม่เคยจะตรงบอลนด้อนเดอยปรไส์บอลโบส ป <Okay. S 2> ระตูนี้ต้องการมากครับโอ้โหวชนะแต่ละเกมแม่วผมว่ายชนะแต่ละเกมคาแรนแข่งกันยิงเอาโอนาดาออกชีวิตดีขึ้นเลยวะแชท โอ้เฮ้ยผมรู้สึกว่าเดยองมันค่อนข้างทําให้เกมรับทําให้กลางผมมันสู้เขาได้มากขึ้นว่ะปกติกลางผมมันสู้ไม่ได้เลยนะแต่กลายเป็นว่าทําไมผมรู้สึกว่าเออเดอะบอยมันก็โอเคนะพีหน้ามันตัวเล็กจริงๆว่ะผมคิดว่าคาวเดียพีหน้ามันตัวเล็กไปเว้ยผพมาเล่นแบบเนี้ยเพราะมันเป็นเดอะบอยเนี่ยมันมันมันสู้ได้แล้วเห็นไหมกลางเรามันไม่ยวบแล้วมันไม่โดนบีบมันอะไรอย่างเงี้ย ตัวส่วนส่วนส่วนเดยองนี่แจ่วเลยครับแจ๋วเลยครับเดยองอ่ะมันมันมักมันมักจะอยู่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่แบบเออผมจ่ายบอลให้มันได้ง่ายอ่ะเออเหมือนเดยองมันยืนแบบเวลาผมจะแกะเพสหรือเวลาผมจะอะไรเงี้ยเดยองมันยืนอยู่ดีอยู่เว้แล้วมันยืนแล้วเล่นต่อได้เลยอ่ะเฮ้ยมึงมึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่ว่ะว่าแต่มึงอะกดฟอลโล่หรือยังวะ เอางงองกีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิเฮ้ยติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื Mid ่อเองกดต <c ocking input> ิดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงหรอวะยังไม่มีไอดีทวิชใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปเลย